เอาใครเอาแล้วไล่ผมเลยมา ถึงเวลายื้อเกมผมว่าถ้าผมจู๊คให้เนี่ย น่าจะพอมีโอกาสรอดอยู่นะ งกไม้ได้ปะ เอ้ยเราตียัดไม้เลยเดี๋ยวผมจู๊คเอง อย่าโดนนะก็พอ <laughs> อย่าโดนก็พอ เอาไงโอเคมาทางนี้เราน่าจะอุ้ยโอ้โหแล้วโดด คือบ้านใหญ่มันไม่มีไม้อ่ะคือถ้ามีไม้นะบอกเลยว่าคอมโบจัดนะ ทางวันอย่าใจเย็นโอ้โหเกือบ <laughs> เกือบโดนนะเกือบโดนนะ หลอกปะเอ้ยไม่ดักด้วยโอเค น่าจะยังพอโดดได้อีกสักรอบอีกปะ ทางวันเพื่อนแล้วกันหน้าต่างไว้ก่อน เดี๋ยวต้องอุ้ยโอ้โห แย่แล้ววะต้องหลอกได้ปะ อุ้ยมุกเดิมได้เฉย โอ้โหเป็นด่านที่ โคตรจะไม่ชอบที่สุดเลยนะครับผม <laughs> โอ้เรามาเจอด่านนี้ไม่มีใครเซตมาแล้วนะเรามาเจอแบบงงๆโอ้โหเดี๋ยวเราเอ้ยโอ้โหแล้วมีล็อกเครื่องอีกตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเอ่ยอุ้ยโอ้โหแล้ว แล้วเต็ม <laughs> เต็มเลยโอเคเคลียร์ E9 ก่อนนะ เดี๋ยวขอเดินเนียนก่อนแล้วกันเขาน่าจะมาหาผมแน่ๆนะเพราะว่าเมื่อกี้เขา โยนอีกามาโดนผมพอดี เดี๋ยวขอเดินไปดูก่อนว่าตรงประตูนี้มีเครื่องปั่นไฟหรือเปล่านะ เหมือนจะไม่มีว่ะ เฮ้ยเหมือนทำไมเขาเหมือนเดินตามผมเลยวะ เขารู้ได้ไงว่าผมมาทางนี้อ่ะอุ้ยโอ้โหแล้วเจอจริงเฮ้ย เซนเกม อะไรกันครับเนี่ยฉีกเลยครับผม คือถ้าเจออีกาเนี่ยผมแนะนำว่าให้ฉีกนะ คือถ้าเราวนเนี่ยอาจจะโดนได้นะเนี่ยฉีกไปเรื่อยๆเลยครับผมพยายามเว้นระยะห่างให้เยอะที่สุดนะ เดี๋ยวต้องวนเข้ามานิดนึงนะ เขาน่าจะวางนี่ไง วางจริงแล้วเราก็ฉีกครับผม อุ้ยโอ้โหอุ้ยโอ้โหเกือบโดน <laughs> เกือบโดนทันไม้อยู่ ทันไม้อยู่ เปเลยแล้วกันเปเลยแล้วกัน นี่ไง สองไปก่อน สองไปก่อนนะเพื่อนโอ้โหตรงนี้หน้าต่างคอมโบกระโดดแบบคูณ2แล้วโดดข้ามด้วยนะ <laughs> โอเคโอ้แล้วเพื่อนไม่มีใครแตะเครื่องปั่นไฟสักคนเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราวนไปโดดตรงห้องสมุดตรงนี้ ได้อยู่ ทางวันอุ้ยโอ้โหไม่โดนเฉยไม่โดนได้ไงวะนะ ไปไหนนะ เอ้าฆาตกรหาย อุ้ยโอ้โห <laughs> เราวิ่งมาเจอกันพอดีนึกว่าหลุดแล้ว กระโดดไปก่อนมาทั้งวันนะเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่ปั่นไฟเลยอ่ะโอ้โหเพื่อนมาจุดบุญ ลบรอยเท้า โอ้โดนแล้วเนี่ย น่าจะโดนแล้วเนี่ยหลอกได้ปะหลอกหนึ่งทีโอ้ยหลอกไม่ได้ด้วย เขาน่าจะเปิด เขาเรียกอะไรล็อกเป้าแน่เลยใช่ปะเฮ้ยเราเหมือนจะทิ้งเลยว่ะ โอเคโอ้โหแล้วเพื่อนเพิ่งมาปั่นไฟ อะไรกันครับเนี่ยเอ้ยกระตุกอะไรวะเนี่ย โอเคมีคนตรงนี้เดี๋ยวเราให้เขาฮิวให้ดีกว่าละ คือช่วงนี้เจอแบบคือเล่นโซโล่ เรา <laughs> แล้วโดนกำลังจะบอกว่า ช่วงนี้เล่นโซโล่แล้วเจอแบบทีมปวดหัวมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะได้หรือเปล่าต้องดูก่อน คือเพื่อนไม่ค่อยชอบปั่นไฟกันอะไม่รู้ทำไมอะ คือเขาเล่นเกมปั่นไฟแต่ว่าเขาไม่ชอบปั่นไฟนี่คือยังไงเอ่ย โอเคเดี๋ยวปั่นไฟก่อนแล้วกันโอ้โหบ่นเยอะบ่นเยอะเจ็บคอ ปั่นก่อนนะ เสร็จไปก่อน เพื่อนฮิวก่อน เดี๋ยวผมไปดึงเอง เดี๋ยวผมจัดการเองเขามี perk ไอ้นี่ด้วยนะจำชื่อไม่ได้อะ ที่ทำให้ผมไม่เห็นออร่าเพื่อนอะ ผมต้องไปแกะโทเทมไฟอะตอนเนี้ยแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเหมือนจะเฝ้าปะเนี่ย เหมือนจะเฝ้าจริงว่ะ งั้นถ้าเฝ้าเดี๋ยวผมถอยออกเลยเฮ้ยเห็นผมปะเนี่ย โอเคเจอว่ะ <laughs> เจอโจทย์เก่ามานี่มาเพื่อน โจทย์เก่าแล้วเพื่อน เดี๋ยวฉีกก่อน คือพยายาม ฉีกไปเรื่อยๆนะทุกคนคือถ้าเจออีกาเนี่ยผมเน้นว่าให้ฉีกเลยคือถ้า ไม่จำเป็นอย่าวนกันแล้วเพื่อนดึงโอเคสวย เดี๋ยวเราไปหาปั่นไฟเราดีกว่าแถวนี้น่าจะมีสักเครื่องหนึ่งปะ ที่ผมดูตอนต้นเกมตรงนี้ไม่มีเครื่องปั่นไฟ แต่ผมว่าในห้องนี้น่าจะมีนะ เดี๋ยวดูก่อนห้องนี้น่าจะมี โอเคสวย นั่งปั่นแบบชิวๆครับผม เพื่อนปั่นไฟสักคนหน่อยไม่มีใครแตะเครื่องปั่นไฟเลย โอ้โหผมต้องไปดึงปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห แล้วหลบไม่ทันด้วยเคลียร์ก่อน ผมว่าผมต้องไปดึงว่ะทุกคน <laughs> ผมต้องไปดึงว่ะเดี๋ยวผมไปเองเพื่อนเดี๋ยวผมไปเองรอก่อน โอเคจังหวะนี้แหละดึงเลยเหมือนเขาจะไล่เพื่อนอยู่ แล้วล้มไปเลยไง ล้มไปเลยไง โอเค พยายามอย่าล้มเร็วนะทุกคนคือถ้าเราเล่นยิ่งเล่นโซโล่เนี่ย ถ้าเราล้มเร็วเนี่ยมีโอกาสที่จะแรงเราจะบวกนะยากมากขึ้นนะ พยายามยื้อเกมให้นานที่สุดอะ ตอนนี้ผมยังไม่โดนแขวนยังพอได้อยู่ เดี๋ยวเราย่องไปเขาน่าจะไม่เฝ้าปะ อุ้ยโอ้โหกลับมาเฝ้า ดู step การเนียนนอกจากจะจู๊คได้แล้วผมต้อง <laughs> เนียนได้ด้วยนะการเล่นโซโล่เนี่ย บางทีจังหวะที่เราควรเนียนเราก็ควรเนียนนะ โอเคเขาน่าจะไปละ ดึงเลยแล้วก็เฮ้ยไม้ตรงนี้ไปแล้วด้วยโอ้โห ไม้ข้างหลังนี้ไปแล้วแต่ว่าไม้ข้างหลังตรงนี้ยังมีอยู่ หิวไหมเพื่อนหิวก่อนเอ้าเราไม่หิว โอเครีบปั่นไฟ <laughs> โอเคพอจะรีบก็รีบเฉยเลยโอเคงั้นปั่นไฟก่อนแล้วกัน เสร็จไปก่อนนะโอเค ไม่หิวจริงอะนะ โอ้โหตอนนี้เหลือแค่2เครื่องนะผมน่าจะพอมีโอกาส <laughs> ชนะอยู่มั้ง <laughs> มั้งนะหิวก่อนเอ้ยมาเพื่อนอยู่ไหนวะ อยู่ไหน แล้วมาจริง แล้วมาจริง เอาใครเอาแล้วไล่ผมเลยมา ถึงเวลายื้อเกมผมว่าถ้าผมจู๊คให้เนี่ย น่าจะพอมีโอกาสรอดอยู่นะ งกไม้ได้ปะ เอ้ยเราตียัดไม้เลยเดี๋ยวผมจู๊คให้เองเพื่อนปั่นไฟหน่อย สวย โดนปะอุ้ยโอ้โห แล้วหลบไม่ได้เลยมุมแบบนั้นอะมันหลบไงเอ่ยฉีกเข้าไม้ครับผมต้องเปเลยนะ นี่ไงยัดไม้จริงด้วยฉีกเลยครับผม ฉีกได้ฉีก ฉีกได้ฉีกนะ ต้องรีบขจัดอีกาออกมาเพื่อนรอเขานิดนึงนะจะได้แบบไล่ผม แล้วเพื่อนมาจุดบูนลบรอยเท้าตรงนี้สวยจัด อุ้ยโอ้โหเรา <laughs> วิ่งมาเจอ72โอ้โหไม่ได้วะ เขาน่าจะเปิด เขาเรียกอะไรล็อกเป้าอะที่แบบว่า ช่วยเล็งอะเปิดช่วยเล็งใช่ใช่ใช่เพราะว่าดูจากการเดินก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาเปิดช่วยเล็งนะดูดิ ตัวมันจะสไลด์สไลด์นิดนึง ทั้งวันนะบอกเลยไล่ผมในทั้งวันนะ อีกเครื่องเดียวไม่เกินจริงนะเพื่อน เอาแล้วใครมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เพื่อนเอา <laughs> เพื่อนมาทำอะไรอ่ะ คือวิ่งมาทำไม โอ้แล้วโดนเลย แต่ยังไม่ตายนะยังได้อยู่ <laughs> คือผมไม่เข้าใจว่าเขาจะเดินมาทำไม หรือว่าแบบเดินแบบหลงแมปแน่เลยตรงเนี้ย ดึงเลยแล้วกัน กลับมาหรือเปล่า หิวก่อนเพื่อนหิวให้ผมก่อน โอเค ตอนนี้เรายังไม่โดนแขวนนะยังได้อยู่นะ โอ้แล้วมาหลบก่อน โอ้แล้วเพื่อนโดนเต็มๆอุ้ยโอ้โหแล้วมี แอดออนชิ่งอีก แอดออนแพร่เชื้อ แอดออนม่วง มาเดี๋ยวผมรอให้เองเขาจะมาหาผมนะ ตรงนี้เลยมาเพื่อนยกไม้โชว์เลยหรือเปล่า ยกไม้โชว์ป่ะ ยกไม้โชว์เลยแล้วกัน <laughs> เอาดิต้องพังนะ โอเคเดี๋ยวผมชูเอง น่าจะพอยื้อให้เพื่อนได้อยู่นะ เฮ้ยแล้วผมเจอคนนี้อีกแล้ว <laughs> ผมเจอคนนี้อีกแล้วโอ้โหแล้วโดนแล้วนะโอ้โหไปไหนก็เจอ <laughs> ไปไหนก็เจอแต่คนนี้ เหมือนจะไม่อุ้มปะ เฮ้ยเหมือนจะทิ้งว่ะห่วงเครื่องเหรอ เฮ้ยกลับมากลับมากลับมาอยู่ไหนวะอุ้ยโอ้โห โดนแล้วเนี่ย หลอก เฮ้ยใจเย็นใจเย็นรีบเกิน รีบเกินมา เดี๋ยวผมจูเอง อย่าโดนนะก็พอ <laughs> อย่าโดนก็พอ สเต็ปละไก่โอ้โหไม่ได้วะก็จะสเต็ปละไก่นิดนึงนะ ใจเย็นนะเพื่อน ยังตามอยู่ยังตามอยู่โอเค มาเดี๋ยวผมต้องยื้อเกมอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมต้องยื้อเกมอ่ะตรงนี้เหมือนจะไม่มีไม้แล้วปะจริงด้วย ไม่มีไม้แล้วเอาไง ฉีกครับผม ข้างหน้าน่าจะพอมีไม้อยู่นะ โอเคข้างหน้ามีไม้อยู่ เราน่าจะเข้าทันอยู่ เอ้าสวย ไปเลยแบบนี้ไปเลยสวย เป็นไงบอกแล้วว่าถ้า <laughs> ให้ผมจู๊คให้ผมน่าจะพอยื้อได้อยู่นะ เดี๋ยวเพื่อนปล่อยให้นอนไปก่อนโอ้โหหลบไม่ได้วะ หลบไม่ได้เลยจังหวะเนี้ยโดดหน้าต่างก่อนตรงนี้มีไม้นะเราพอเล่นได้อยู่ เปเลยครับผมเป safe เลย เดี๋ยวจะยื้อให้เพื่อนมาดึงกันนะเอ้ยดึงกันแล้วนี่ว่า โอเคดึงกันแล้วสวยสวยสวยเดี๋ยวเรากลับไปเล่นห้องสมุดนะ ข้างในมีไม้แต่ว่าเล่นยากว่ะต้องกลับไปเล่นห้องสมุดนะทุกคน เจนเจนเจน โอ้โหแล้วเพื่อนยังไม่ฉีกด้วย <laughs> จะฮิวกันเหรอเพื่อนขอโทษขอแวะมาหน่อยแล้วกันบูลบรอยเท้าเนี่ยหายเลยครับผม หายตัว เฮ้ยเหมือนจะไม่เอาว่ะเฮ้ยเหมือนจะไม่เอาจริง เดี๋ยวเขาไปไล่อีกคนหนึ่งวะ โอเค <laughs> ได้เฉย โอเคถ้าเขาแบบไล่ผมต้นเกมเนี่ยผมอาจจะจู๊กได้อยู่นะแต่ว่าเขาเปลี่ยนใจไงไม่ไล่ผมไงมีคนเปิดประตูปะเนี่ยโอเคมีคนเปิดประตูอยู่ รอชิวๆ GG ครับผม GG ครับผม <laughs> จู๊คเปลี่ยนเกม สวยจัดด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ น่าจะบวกนะเดี๋ยวต้องไปดูก่อน เดี๋ยวผมรอเนี่ยไปดึงเอ้ยแล้วเจอปะเนี่ยโอ้โหแล้วเจอ มาถึงเวลาจูครับผม <laughs> คือเฟรนดี้นี่นานๆเจอทีนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าเล่นเก่งๆโคตรโหดเลยนะตัวเนี้ย เฮ้ยโอ้โห โดดไม่ตรงหน้าต่างโอ้โหมัวแต่มองหลังแล้วมีตีของตกด้วย แล้วของผมอยู่ไหนเนี่ยของอยู่ข้างในเหรอทำไมอะ <laughs> ทำไมของไปอยู่ข้างในอะอะไรวะเนี่ย ใจเย็นนะ โอเคตรงนี้เราน่าจะพอวนได้อยู่เขาน่าจะวางหลุมนะ เขาเอาสายหลุมเลือดมานี่ไงวางจริงด้วย แล้วก็เปลี่ยนทางนี่ครับผมรออะไรอะ เปลี่ยนทางดิรออะไรอะเอาแล้วหลงอะไรวะเนี่ย <laughs> ฉี่ก่อน หาไฟฉายก่อนไฟฉายอยู่ไหนวะเนี่ย เหมือนจะหลงจริงนะไฟฉายผมหายไปไหนวะทุกคน เอ้า โอ้โห เขาวางบ่อเลือดทั้งวันนะเพื่อน แล้วก้าวข้ามมาก่อน ฉี่เข้าไม้ครับผม ตรงนี้มีบ่อเลือดที่เขาวางไว้รอตันเลย นี่ไงเอาไปก่อนโอ้ส่องไม่ได้ลืมว่ามีเขา <laughs> ตีของตก มาแมททึบกันต่อเลยดีกว่าเฮ้ยเหมือนจะไม่เอา โอเคทิ้งเลยเดี๋ยวผมไปหาไฟฉายผมกลับดีกว่า เออกระตุกอะไรวะเนี่ย กระตุกอะไรก่อนเดี๋ยวหาไฟฉายก่อนนะ เมื่อกี้แบบคาใจจัดไฟฉายหายไปไหนวะเมื่อกี้ผมโดดหน้าต่างมาใช่ปะมันต้องอยู่ตรงนี้ดิอ๋อตรงนั้นโอเค <laughs> มันล่วงอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห โอเคตอนนี้เหลือ3เครื่องนะตรงนั้นมีเครื่องหรือเปล่าวะเดี๋ยวหาเครื่องก่อน ตรงนี้ไม่มีไม้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวเอ้ยนี่ไงเจอเครื่องแล้วงั้นเราก็ไปข้างนี้เลยแล้วกัน น่าจะพอเล่นได้อยู่เขามีแอดออนแดงคู่เลยปะเนี่ยน่าจะใช่นะทุกคน มาปะโอ้โหเรามาจริง มองหาไม่เจอเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในฝันไง ตัวเขาหาย โอ้สี่แถวแบบนี้ยากนิดนึงนะ เดี๋ยวต้องฉีกเข้าบ้านใหญ่แล้วทุกคน ผมว่าระยะห่างน่าจะพอได้อยู่โอเค ฉีกเข้าบ้านใหญ่เลย ทัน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  สวยจัด โดดไปก่อนหนึ่งทีแล้วตีอะไรเพื่อนใจเย็น ตรงนี้มีไม้ปะโอ้โหไม่มีไม้ด้วยสเต็ปลักไก่ อย่ามือยาวก็พอนะ <laughs> อย่ามือยาวก็พอ ตรงนี้มีไม้ปะเฮ้ยไม่มีไม้โอ้โห โดนมะเนี่ย หลอก72ใจเย็น <laughs> หมุนเล่นเฉยๆเพื่อน โอเคยังได้อยู่ เดี๋ยวผมลากไปเล่น LT นะ แล้วตามมาจริงวะโอเคเดี๋ยวผมจู๊ให้เพื่อนผมว่าผมน่าจะจู๊ได้นะ เพื่อนคือจะตายแล้ว2คนนะทุกคน <laughs> คืออย่างเอ้ยอย่าดึงขา เพื่อนคือจะตาย2คนแล้วเดี๋ยวผมต้องจู๊ให้แล้ว มาหลังจากที่แบบเก็บตัว แล้วดักมาผมต้องสเต็ปลักไก่วะทันปะ ทันอยู่นะ ทันอยู่นะใจเย็นฉีก LT เลย ฉีก LT เฮ้ยดักปะเนี่ยแล้วโดนไปหนึ่งเครื่อง ไม่ดักก็ทั้งวันเพื่อนไม่ดักก็ทั้งวันนะ เฮ้ยทิ้งเลยเอ้ยยัง เหมือนจะตามมาเอ้ยโอ้โหทิ้งจริงโอ้โหนี่ทิ้งจริงว่ะทุกคน ไม่ไหวบอกเลยว่าไม่ไหว ได้อะไรเอ่ย เฮ้ยเอาไม่ของไม่เกิดเหรออ๋อโอ้ของมันเกิดช้าจัดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา หาปั่นไฟดีกว่าเดี๋ยวขอเหยียบบ่อเลือดเล่นก่อน จะได้แบบว่าเดินสะดวกหน่อย แล้วเดินหนืดจัดโอเคเหยียบไปก่อน โอ้เพื่อนตายแล้วนั่นน่ะคนนั้นน่ะ เพื่อนเฟิงหมิ่นปั่นไหนวะน่ะได้ตั้งเยอะเดี๋ยวขอวิ่งผ่านดูก่อน บนบ้านใหญ่ไม่มีคนปั่นนะ เฮ้ยระวังวางทำไมอะ น่าจะมีม้านะผมว่าเอ้ยโอ้โห ใจเย็นหลอกมาหนึ่งทีใจเย็นโอ้โหมาไงวะเนี่ย <laughs> มาไงวะเนี่ยกำลังจะปลุกตัวเองจากฝันอยู่เลย โอเคมา เราจะไปกระโดดได้นะไม่เหมือนจะไม่เอาอ่ะ ผมว่าคนที่โดนทิ้งอ่ะข้างบนเนี่ยน่าจะมีม้านะทุกคนเบิร์กม้า ฆาตกรก็เลยแบบไม่ยอมอุ้มไงเอาอยู่ตรงนี้เหรอนึกว่าขึ้นไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมฉีกไปสี่แถวตรงนี้น่าจะพอเล่นได้อยู่ ตรงนี้มันไม่มีไม้อ่ะเฮ้ยแล้วเจอเพื่อนมันอ่ะ โอ้แล้วคนเจ็บ โอ้โหแล้วเขาไปทำอะไรตรงนั้นมาน่ะ <laughs> เขาไปทำอะไรอ่ะหากล่องเหรอ อ๋อน่าจะมาปลุกตัวเองแน่เลย ใช่ปะ เดี๋ยวรอส่องให้เพื่อน ไม่ปั่นไฟแกเฮ้ยเจอผมไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนมีกลิ่นตุ่ๆ <laughs> เขาเจอผมได้ไงอย่าโอ้โหแล้วมือยาว ของตกไปเลย โอ้วิ่งแบบวิ่งไปก่อกวนหน่อย <laughs> แล้วหันหน้าหนีโอ้โหคนนั้นมีคนดึงวะน่ะ แล้วไม่มีใครแตะเครื่องปั่นไฟเลยเดี๋ยวผมไปดึงเอง โอเคเดี๋ยวผมไปดึงเองนะ เฮ้ยเราโหแล้วดึงต่อหน้าแบบนี้ เครื่องตัวนี้ได้ตั้งเยอะแล้วนะ เฮ้ยได้เยอะจริงได้เยอะจริงปั่นได้ปั่นได้เดี๋ยวขอปลุกตัวเองก่อน ปลุกตัวเองก่อนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ดีกว่าน่าจะประมาณ30เฮ้ยโอ้โหเกินครึ่งแล้ว มาปะเสียงหัวใจเต้นไปก่อนตรงนี้ไม่มีไม้นะ คือสี่แถวมันเล่นยากอ่ะขอฉีกก่อนแล้วกัน เขาน่าจะมาเครื่องนี้แหละ อยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่ไงมาแล้ว โอ้เครื่องนี้ได้เยอะจัด น่าจะต้องทืบปะ เฮ้ยไม่ทืบด้วยโอเค เฮ้ยโหอะไรวะเนี่ยโห <laughs> ดึงขาเฉยใจเย็นนะเกมปิงก็แบบปกติอยู่นะ เอาไงโอเคมาทางนี้เราน่าจะเฮ้ยโอ้โหแล้วโดด คือบ้านใหญ่มันไม่มีไม้อ่ะคือถ้ามีไม้นะบอกเลยว่าคอมโบจัดนะ ทางวันอย่าใจเย็นโอ้โหเกือบ <laughs> เกือบโดนนะเกือบโดนนะ หรอปะเอ้ยไม่ดักด้วยโอเค ถ้าจะยังพอโดดได้อีกสักรอบอีกปะ ทางวันเพื่อนแล้วกั้นหน้าต่างไว้ก่อน เดี๋ยวต้องเอ้ยโอ้โห แย่แล้ววะต้องหลอกได้ปะ อุ้ยมุกเดิมได้เฉย มุกเดิมๆนะเพื่อนผมเปเลยแล้วกันเอ้ยไม่ตันด้วย แล้วพังไม้เดี๋ยวผมจะฉีกไปแมททึบนะทุกคน แมททึบนะน่าจะพอได้อยู่ทันอยู่ โอเคผมพยายามงกไม้ไว้ต้นเกมอะ ที่เขาไม่ไล่ผมอะน่าจะพอมีไม้อยู่นะ หวังว่าเพื่อนจะไม่เล่นแล้วกันแล้วผมเปเลย นี่ไงง้างมาแต่ไกลฉีกครับผมตัวนี้คอมโบเทพ โอ้ยกไม้เอามาไม่ได้ใช้เลย เพื่อนปั่นไฟไป บอกเลยว่าเดี๋ยวผมจัดการให้เอง เอาแล้วหยุดปั่นไฟทำไมวะเนี่ยเพื่อนโอ้โห คือแบบเห็นผมจุ๊กหน่อยไม่ได้เลย ทางวันเพื่อนมา บอกเลย ผมจุ๊กเปลี่ยนเกมเอง <laughs> โอเคน่าจะพอเอ้ยเขาไม่วางหลุมเหรอคือถ้าเขาวางหลุมเขาน่าจะได้ตีผมแล้วเนี่ย เขาไม่ยอมวางหลุมอะเอ้ยแล้วทิ้งเลย โอ้แล้วทิ้งเลย น่าจะ warp ไปนะทุกคน warp ไปไหนไม่รู้เพื่อนปั่นเครื่องไหนวะ อยู่แถวนี้เหรอบ้านเล็กเหรอ โอ้น่าจะบ้านเล็กนะ นี่ไงตรงนี้เลย เดี๋ยวผมปั่นต่อให้เองเพื่อน อีกแค่2เครื่องไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ คือเล่นโซโล่นี่มันลำบากมากเลยทุกคนคือปั่นไฟแล้วเอ้ยไม่ใช่จูไป เสร็จไป1เครื่อง ตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวแต่ว่า <laughs> เพื่อนตายไปแล้ว1คนไหวไหมเนี่ย แล้วเขาลากมาแถวนี้เหรอโอ้แล้วแขวนตรงนี้เลย ผมจำได้ว่าเครื่องตรงข้างแมทเทพอะ ได้เยอะแล้วนะ เดี๋ยวขอไปดูเครื่องตรงไอ้ตรงนั้นก่อน ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะ อุ้ยโอ้โหเรา warp มาไง โอ้ตัวนี้มันมีความสามารถในการ warp ไง คือถ้าแบบถ้าเดินมาผมน่าจะเสร็จแล้วนั่นน่ะ ผมน่าจะขึ้นไปดึงได้นะ จังหวะนี้ ขึ้นไปดึงเลยเดี๋ยวไปอ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่า โอเค เราไปดึงครับผม เหมือนเขาจะมาเนี่ยใช่ปะ มาจริงโดดลงรูเลยแล้วกัน ลาก่อน เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอ้า <laughs> เฮ้ยปิงไม่พอโดดลงมาเจอฆาตกรอีกโอ้โห แล้วโอ้โหเพื่อนทำอะไรอะ เพื่อน <laughs> มันเนียนเหรอวะน่ะ อะไรวะน่ะ <laughs> คือมันเนียนเหรอตรงนั้นอะ โอ้ลาก่อนเพื่อน คือเพื่อนมีเปิร์กมาไงดิ้นหลุดได้แต่ผมไม่ไหวแล้ว โอ้โหไม่รอดว่ะทุกคนเกมนี้ผมว่าควรรอดนะ <laughs> โอ้โหโอเคไม่เป็นไรครับผม GG ดูแต้มก่อน แต้มผมโอ้โหแล้วคะแนนจู๊ก248คือแบบ <laughs> เกือบ3นาทีกว่าเลยปะเออ3นาทีกว่าเลย โอ้สุดๆแล้วเพื่อนนี่แหละสายโซโล่ย่อมเหนื่อยเสมอ